สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือน กันยายน 2568 นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มกราคมถึง 19 กุมภาพันธ์ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ระมัดระวังอุทกภัยนะคะ ภัยธรรมชาติทางน้ำให้เยอะๆนะคะ รวมถึงแผ่นดินไหวก็ยังคงให้คอยจับตาสัญญาณเตือนเนาะ แล้วก็ระมัดระวังตนเองเอาไว้นะคะ ขอให้ทุกๆท่านปลอดภัยเนาะ อ่ะ มาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนกันยายนนี้ คุณจะเป็นอย่างไรบ้าง 9ถ้วย เขาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วนะ ที่คุณจะต้อง หันมาใส่ใจตัวเอง เรื่องราวของตัวเองบ้างแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่ ให้ความใส่ใจกับผู้คนรอบทิศอย่างมากอะ่ะ เป็นคนที่จิตใจดีนะ โอบอ้อมอารี มีเมตตา ใครที่มีปัญหา มีความทุกข์อะไรอะ ทุกคนวิ่งมาหาคุณหมดอะ คุณให้คำปรึกษากับเขาได้ทั้งหมด แต่บางครั้งการที่คุณใส่ใจผู้อื่นมากจนเกินไปเนี่ย <laughs> บางทีพอถึงตัวคุณเองเนี่ย เวลาที่คุณมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือหรือแนะนำอะไรคุณได้ ดังนั้นเขาบอกว่า เอ้ย มันถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องมาโฟกัสที่ตัวคุณเองเนาะ มาสนใจตัวคุณเอง ดูแลตัวคุณเองบ้างนะคะ อาจจะหยุดการสนใจคนรอบทิศไว้บ้างนะคะ The Moon เห็นไหม คุณน่ะเป็นคนที่ วิตก มีเรื่องวิตกกังวล ในใจอยู่ แม่หมอมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ ภัยธรรมชาติเนาะ ภัยธรรมชาติทางน้ำอะค่ะ มันเหมือนกับเวลาที่คุณมีปัญหา มันไม่มีใครช่วยคุณได้ แต่ถ้าเกิดตรงนั้นคุณไม่ปลอดภัย คุณก็ไม่ควรที่จะอยู่นะ ถ้าเกิดมันน้ำท่วมทุกรอบที่ฝนมันตกอย่างเงี้ย เฮ้ย อย่าอยู่เลยค่ะ ย้ายที่อยู่ดีกว่าไหม หาทางขยับขยายไปที่อื่นจะดีกว่านะคะ เขาอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า ตอนนี้ตัวคุณเองสภาวะอารมณ์อะ แม่หมอมองว่ามันกำลังมีเรื่องอึมครึม มีเรื่องทุกข์ใจอยู่หรือเปล่า บางคนอาจจะเป็นในสิ่งที่มองไม่เห็นพูดผีวิญญาณก็แล้วแต่คุณอาจจะห่างเหินจากการปฏิบัติ สมาธิการทำบุญมาพอสมควรนะคะ มันเหมือนกับพลังงานเจ้าที่เจ้าทางของคุณมันก็ไม่ดี หรือสถานที่ที่คุณอยู่มันรายล้อมไปด้วย สิ่งที่มองไม่เห็นที่มันเป็นพลังงานอึมครึม อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ประตูนรกนะคะมันกำลังเปิดนะคะ ทยอยเปิดช่วงนี้ดังนั้นภูตผีวิญญาณต่างๆอสูรต่างๆเนี่ยจะมีกำลังแรงโดยเฉพาะในช่วงที่ ดาวเสาร์มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย อิทธิพลในสิ่งที่การมองไม่เห็นนะมันจะมีผลกระทบ ต่อสถานที่ที่คุณอยู่ได้บางทีคุณก็อาจจะนั่งสวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างไปปรับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเจ้าที่เจ้าทางของคุณด้วยนะคะจะดีกว่ามันก็จะช่วยเพิ่มพลังงานตรงนี้ให้คุณได้แล้วก็พยายามทำจิตทำใจให้มันสดชื่นเพื่อที่จะเป็นการดึงดูดพลังงานด้านบวกเข้ามาหาคุณเนาะ อย่าไปเครียดจนเกินไปทุกปัญหามันมีทางออกของชีวิตนะ Page of Wands เนี่ยอย่างที่แม่หมอบอกว่าคุณกำลังมองหาลู่ทางใหม่ มองหาทางขยับขยายใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน เขาบอกว่าการงานของคุณน่ะถ้ามันถึงจุดที่มันดูจะลูกค้าไม่ค่อยมีมันดูจะทำงานลำบากคุณต้องปรับเปลี่ยนอาชีพใหม่ นะคะมองหาอาชีพใหม่ มองหาสถานที่อยู่ใหม่ มองหาเทคนิคในการปรับ อะค่ะอย่างเช่นเข้าสู่โลกโซเชียลเยอะๆไหม การเรียนรู้ การไปเรียนรู้คอร์สต่างๆเพิ่มเติมเพื่อเสริมทักษะในตัวคุณเองบ้างจะดีกว่าเนาะเพื่อที่มาพัฒนาฝีมือของคุณให้มันก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่งนะคะเพื่อที่ว่า คนจะได้ชื่นชอบในสินค้าของคุณเพื่อนำมาปรับแพ็กเกจรูปแบบสินค้าของคุณใหม่เนาะหาตลาดใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะแล้วมันจะทำให้คุณอยู่รอดได้ หลายๆคนน่าจะมีการกังวลในเรื่องของภัยธรรมชาตินะคะคุณอาจจะกำลังมองหาลู่ทางว่าจะไปอยู่กับใครดีจะไปอาศัยใครอยู่ก่อนดีถ้ารู้สึกว่า มันยังไม่สามารถย้ายบ้านขายบ้านได้ในเวลาเนี้ยแม่หมอมันจะขายไม่ออกเศรษฐกิจก็ไม่ดีเนาะภัยธรรมชาติกำลังมา ถ้าเครือญาติที่ไหนพอมีเพื่อนฝูงที่ไหนพอมีให้คุณอยู่ได้อาศัยได้ก่อนก็ไปอยู่นะคะทางที่ดีพยายามทำอะไรบนโลกโซเชียลเพราะอาชีพบนโลกโซเชียลคุณสามารถไปทำงานที่ตรงไหนก็ได้ขอแค่ตรงนั้นมันมีอินเทอร์เน็ต ใช่ปะ เนาะให้พยายามทำตรงนี้นะคะ ปรับเปลี่ยนแนวคิดเป้าหมายของตัวเองใหม่นะคะ มันจะทำให้คุณรอดได้นะคะ8เหรียญ แม่หมอมองว่าธุรกิจการงานในเดือนนี้ของคุณน่ะถ้าคุณเปลี่ยนรูปแบบอย่างที่แม่หมอบอกอ่ะการงานการเงินของคุณจะดีนะ8เหรียญเงินของคุณยังจะเข้ารัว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 อยู่อ่ะเพียงแต่คุณต้องเปลี่ยนนะคะเพิ่มเติม การประชาสัมพันธ์การตลาดแพ็กเกจรูปแบบนะคะ นะแล้วการเงินการทองของคุณจะเข้านะคะจะเข้าเดือนนี้การเงินน่าจะยังดีแต่ในเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือในเรื่องของสิ่งที่มันไม่ดีมันครอบงำคุณอยู่อ่ะภูตผีวิญญาณทั้งหลายแหละนะคะจะเป็นคุณไสยก็ดีจะเป็นอะไรก็ดีเนี่ย ไปหาทางแก้ตรงนี้นะคะ ไปเอาน้ำมนต์มาพรมมาอะไรก็ได้นะคะ ไปทำให้สิ่งเหล่านี้มันขยับออกไปจากคุณนะคะ แล้วการเงินคุณจะขยับเข้าเองนะ บวกกับรูปแบบในการ พัฒนาสินค้าของคุณ การกระจายช่องทางในการ ประชาสัมพันธ์โปรโมทสินค้าของคุณ หรือโปรโมทช่อง YouTube ของคุณก็แล้วแต่ ถ้าคุณขยับตรงเนี้ย การเงินมันจะเข้าเนาะ เขาถึงบอกว่าให้หันมาดูแลกิจการของคุณ หันมาดูแลตัวของตัวเองบ้างนะคะ ยังไม่ต้องไปห่วงเราว่าคนอื่นจะทำมาหากินได้หรือเปล่า เขาจะอยู่รอดได้ไหม ดูแลตัวเราเองก่อนดีกว่าไหมคะ เนาะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องมาตัดสินใจตัวของคุณเองหนึ่งไม้เท้าเนี่ย คุณอาจจะมีไอเดีย เดือนนี้อาจจะมีไอเดีย มีการเริ่มต้นกิจการใหม่ อาจจะเป็นกิจการส่วนตัวก็ได้นะ ถ้าคุณทำงานกับใครอยู่ คุณอาจจะเจอในสภาวะ อึมครึมอะ โดนแรงกดดันจากรอบทิศอยู่ อาจจะมองลู่ทางอยู่ว่า อยากออกมาทำธุรกิจส่วนตัวตัวเองจังเลยเนาะ รู้สึกว่าเบื่อสภาวะสังคมที่มันถูกกดดัน มันไม่มีความก้าวหน้า หรือไม่รู้ว่าบริษัทมันจะไปรอดหรือเปล่า เราจะถูกบีบออกหรือเปล่า อ่ะ ถ้าบอกว่าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ จะได้เริ่มกิจการ อาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวของคุณเองนะคะ คุณจะมองเจอค่ะ คุณจะ ค้นหาธุรกิจของคุณเจอนะคะ แล้วให้ทำเลย ถ้าธุรกิจนั้นคุณชอบ แต่ยังไม่มีไอเดีย ยังไม่มีความชำนาญ ก็ไปเรียนรู้ ไปหาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เริ่มทำได้เลยนะ เดือนนี้ แล้วเงินมันจะเข้าหาคุณนะคะ เอาเป็นว่าอย่างน้อยก็ยังเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะมีเกณฑ์ได้เริ่มธุรกิจใหม่ นะ แล้วก็ธุรกิจของคุณมีเกณฑ์จะปัง มันจะปังนะ อาจจะมีการเกิดไอเดียบรรเจิดใหม่ๆขึ้นมา เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ดี เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุณมีไฟในการทำงานอีกครั้งหนึ่งเนาะ The Magician เดือนนี้เป็นเดือนแห่งปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณด้วยนะ บางครั้งธุรกิจหรือสิ่งที่คุณคิดจะทำคุณอาจจะไม่รู้หรอก มันจะทำได้ดีหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าให้คุณลงมือทำ แล้วคุณจะเจอผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมเกินคาดหมาย อะไรที่มันเป็นความสามารถส่วนตัวของคุณ พรสวรรค์ของคุณ ให้ขุดมันออกมาทำนะคะ คุณอาจจะเก่งโหราศาสตร์ อาจจะเคยเป็นหมอดูไพ่ยิปซีมา แต่อาจจะยังไม่เก่ง ก็ไปเรียนรู้ทักษะเพิ่มเติม เปิดยูทูบเบอร์ของตัวเองสิคะ แล้วคุณจะมีคนติดตามเยอะ แล้วคุณจะมีเงินเข้ามารัวๆเลย เอาเป็นว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะค้นพบอาชีพในฝันของคุณเอง ค้นพบตัวตนของคุณเองว่าคุณควรจะไปทำงานอะไร ควรจะปรับลุคยังไง ควรจะไปเรียนรู้อะไร แล้วมาประกอบธุรกิจอะไร คุณค้นพบแล้วคุณจะได้เริ่มธุรกิจใหม่ แล้วธุรกิจนี้ก็ทำเงินให้คุณดีมากด้วยนะ มีเกณฑ์จะทำเงินให้คุณยิงยาวด้วย ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะสี่ดาบในเรื่องของสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับ การเจ็บป่วยเนื่องจากต่อมต่างๆในร่างกายนะคะ ความดันสายตาหัวใจกระเพาะลำไส้กระดูกกล้ามเนื้อเนี่ยได้หมดรวมไปถึงความเครียดต่างๆด้วยคุณเครียดอ่ะมันเป็นเครียดสั่งสมอ่ะเขาบอกว่าคุณต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะอย่าหักโหมจนเกินไปถ้าคุณหักโหมหนักเกินสุขภาพมันเสียขึ้นมาเนี่ย ค่ารักษาเนี่ยมันจะ แพงกว่าเงินที่คุณเก็บมาได้ทั้งปีก็ได้นะ ดังนั้นมันไม่คุ้มยังไงก็ต้องพักผ่อนบ้างนะคะบางทีที่ทำงานคุณอาจจะโดนกดดันงานซะจนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนจนสุขภาพมันจะไม่ดีอ่ะ คือเวลาทำงานให้คนอื่นอ่ะ คุณเป็นอะไรไปเนี่ยเขาก็แค่ ค่าทำขวัญคุณนิดๆหน่อยๆมันไม่คุ้มค่าหรอกค่ะทำแต่พอดีนะคะใส่ใจสุขภาพตัวเองด้วยนะถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวของคุณคุณก็ต้องแบ่งเวลาในการพักผ่อนด้วยนะระวังกระเพาะลำไส้ด้วยนะคะรวมถึง ใครที่ฉีดวัคซีนโควิดมาระวังวัคซีนมันจะออกฤทธิ์เพราะว่ามันเป็นเชื้อโรคข้างในตั้งพันกว่าชนิดอะคนจะป่วยเป็นโรคอะไรก็ได้ เคสที่เกิดจากวัคซีน ให้คุณกินรางจืดเนาะอย่างที่แม่หมอบอกรางจืด1เม็ดก่อนนอน กินอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะกินสัก1 ถึง 2 เดือนก็พออย่ากินต่อเนื่องนะแค่นั้นก็พอมันก็น่าจะล้างสารพิษได้อย่างน้อย 70% แหละ มันก็จะช่วยในเรื่องของสุขภาพคุณได้ด้วยนะ7ดาบให้ระวังมิจฉาชีพระวังคนโกงระวังคนหลอกลวงระวังคนแทงข้างหลังระวังคนไม่จริงใจกับคุณ คุณใจดีมีเมตตากับทุกคนน่ะ คิดว่าทุกคน คือเขาเรียกว่าไงเป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครแล้วมองโลกในสวยงาม <laughs> มองโลกในทางที่ดีหมดเลยแต่เปล่าเลยค่ะคนที่คุณช่วยเหลือน่ะ คนที่คุณห่วงใยเขาระวังเขาแทงข้างหลังคุณนะคะระวังมิจฉาชีพใครชวนลงทุนอะไรเนี่ย เอกสารสัญญาอะไรกรอกให้มันเรียบร้อยนะคะ อย่าแค่ลมปากว่าโอ้ฉันเชื่อใจเธอแล้วเราตกลงคุยกันทำร่วมกันเนี่ยระวังจะถูกหักหลัง เนาะให้ระมัดระวังในเรื่องของมิจฉาชีพให้มากๆนะคะระวังอริศัตรูที่มันจ้องเล่นงานคุณทั้ง ในทางที่มองเห็นและในทางที่มองไม่เห็นนะคะก็คือในเรื่องของไสยศาสตร์ก็ดีให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยอย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจคนจนเกินไปเนาะ ทำธุรกิจอะไรให้ทำด้วยตัวเองจะดีที่สุดคุณเป็นคนที่ถ้าทำอะไรคนเดียวทำอะไรเองจะประสบความสำเร็จได้ดีกว่านะ ถ้าคุณร่วมหุ้นกับใครเนี่ย คนมักจะถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายอะ เนาะ Queen of Pentacles เนี่ยเดือนนี้การเงินของคุณแม่บอกว่าสะพัดดีนะสะพัดเงินแบบ วูฟู่เลยแหละค่ะเงินสบายสบายเลยแหละ เงินเยอะอะเงินเยอะมีเงินเก็บเลยแหละดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลตรงนี้นะคะ การเงินการทอง2เหรียญ Knight of Pentacles ธุรกิจที่คุณลงทุนไป ถ้ามีเทรดใครไปเทรดใครไปอะไรไว้เนี่ยเอาเป็นว่าโครงการต่างๆที่คุณลงทุนไปมันจะให้ผลตอบแทนกับคุณในเดือนนี้นั่นหมายความว่าการเงินของคุณจะดีในเดือนนี้นะคะก่อนหน้านั้นคุณลงทุนอะไรไปแล้วแต่ก็มีเกณฑ์จะได้เงินมาหลายๆคนน่ะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เงินตกเบิกเงินโบนัสเงินอะไรก็แล้วแต่นะมีเกณฑ์จะได้มาแต่ให้ระวังอย่างเดียวอะเงินที่ได้มาระวังการลงทุนนะคะอาจจะมีความเสี่ยงได้ถ้าไปลงทุนกับผู้อื่น เนาะ โอ้โห King of Pentacles มีแต่การเงินการทองเลยเฮ้ยแม่หมอมองว่าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่อะจากธุรกิจที่ทำอะค่ะ เงินก้อนใหญ่จริงๆ ทีนี้พอคุณมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาเนี่ย มันจะมีคนจ้องอะค่ะ จ้องจะเบียดเบียนจ้องจะเอาเงินจากคุณอะ ให้ระมัดระวังตรงนี้นะคะ รวยอะรวยรวยรวย แต่มีคนที่เห็นความรวยของคุณและเขากำลังคิดไม่ดีกับคุณอยู่นะ อยากได้เงินอยากได้ทองของคุณนะระวังตรงนี้ละกันเข้าใจว่าคุณน่าจะรู้แหละว่าเป็นใครก็พยายามอย่าไปไว้ใจใครนะคะ แปดไม้เท้าคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังธุรกิจถ้าคุณทำในโลกโซเชียลเนี่ยโอ้ดังปังมากอาจจะเป็นอินฟูที่มีชื่อเสียงโด่งดังเลยก็ได้นะอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังธุรกิจของคุณอ่ะ คุณมีเกณฑ์จะทำเงินได้แบบสุดยอดมากบางคนอ่ะระดับถึง100 ล้านได้สบายๆเลยนะธุรกิจที่ได้มา เตือนแค่ คนอิจฉา แล้วคนจะแทงข้างหลังคนจะใช้ในทั้งศาสตร์ที่มองเห็นและมองไม่เห็นและเล่ห์เหลี่ยมต่างๆเพื่อที่จะดึงเงินของคุณไปอาศัยความใจดีของคุณนะคะ เป็นจุดอ่อนในตัวคุณเพื่อที่จะเป็นหลอกล่อ โกงคุณนะคะดังนั้นให้ระมัดระวังตรงนี้เนาะ The Empress ดวงชะตาใครก็ไม่รู้แหละมีเกณฑ์นะอาจจะได้ขยับ เลื่อนขั้น เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ก็ได้นะคะอาจจะ พลิกผันตัวเองไปสู่ความเป็นคุณนายอะค่ะหรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์คุณ ให้คุณได้เป็นเศรษฐีนีแหละ ยังไงยังไงเดือนนี้แม่หมอว่าคุณอาจจะได้พลิกชีวิตของคุณอะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่เป็นเศรษฐีหน้าใหม่จะจากธุรกิจหรือจากคนดูแลช่วยเหลือคุณก็แล้วแต่คนอุปถัมภ์คุณก็แล้วแต่นะ The Tower เนี่ยเขายังคงบอกว่าระมัดระวังในเรื่องของภัยธรรมชาติระมัดระวังในเรื่องของ คนจะคิดไม่ดี คนจะหาเรื่องคุณปุบปับเขาอาจจะอิจฉาหมั่นไส้ในความร่ำรวยของคุณในธุรกิจในโอกาสก้าวหน้าของคุณน่ะถ้าคุณดังในโลกโซเชียลก็ระวังคนจะเหมือนกับใส่ความและทำลายชื่อเสียงคุณนะคะก็ระมัดระวังแค่ตรงนี้เนาะภัยพิบัติก็ให้ยังคงให้ระมัดระวังนะรวมถึง ให้ระมัดระวังการที่ถ้าเกิดมันมีการปะทะกันเกิดขึ้นอีกรอบนึงถ้าที่ของคุณมันอยู่แล้วมันไม่ปลอดภัยคุณก็เตรียมตัวอพยพไว้จะดีกว่านะ สองไม้เท้าเนาะ มีแนวคิด มีที่ทางแม่หมอว่าคุณจะเจอที่ทางใหม่นะคะ มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายไปที่ทางใหม่ที่มันปลอดภัยขึ้น ธุรกิจอาจจะมีเกณฑ์ได้ขยับขยายสาขา หรือมีการซื้อที่เพิ่มมีการขยับขยายธุรกิจเพิ่มขึ้นนะคะ อุ้ย9เหรียญมีแต่เงิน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 ไม่ได้เน้นความรักนะคะคลิปนี้ของคุณเน้นแต่เรื่องของเงินทอง ให้ระมัดระวัง ให้ระมัดระวังผู้ใหญ่ โดยเฉพาะที่เป็นผู้หญิง ที่อยู่ใกล้ชิดกับคุณนะคะอาจจะไม่ได้ประสงค์ดีกับคุณทุกคนเนาะเรามาระวังการแทงข้างหลังของคุณ เหมือนกับต่อหน้ารู้สึกดีดีกับคุณน่ะแต่ลับหลังอาจจะไม่ได้จริงใจกับคุณเนาะระวังบุคคลนี้ซึ่งคุณคงต้องไปดูเองนะคะว่าเป็นใครอาจจะเป็นอาพี่สะใภ้เจ้านายใครก็ได้ตรงนี้นะคะระวังตรงนี้แต่ยังไงยังไงดวงชะตาในเดือนนี้ของคุณน่ะธุรกิจของคุณ จะร่ำรวยนะคะจะพลิกโฉมชีวิตคุณพลิกสถานะของคุณไปสู่ความเป็นเศรษฐีนีหรือความเป็นเจ้าสัวได้นะมีธุรกิจอะไรในปีนี้เร่งทำไปได้เลยค่ะธุรกิจทุกตัวที่คุณทำจะนำเงินนำทองมาให้คุณชนิดที่ว่าหลั่งไหลมาแบบไม่ขาดสายเลยธุรกิจ ไปจนถึงระดับ100 ล้านได้สบายๆเลยนะคะก็ ยินดีกับคุณล่วงหน้าเลยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะมีแต่คนมาอุปถัมภ์มีแต่คนมาช่วยเหลือธุรกิจปังในเรื่องของการเงินแค่อย่าไว้ใจใคร อย่าไว้ใจใครอย่าไปสนใจช่วยเหลือคนมากจนเกินไปถ้าคุณให้เขาหยิบยืมเงินทองเป็นก้อนคุณอาจจะยากที่จะได้คืนดังนั้นหันมาดูแลตัวเองนะคะ จะดีที่สุดเนาะณเวลานี้นะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ